ไม่ต้องมีคำตอบแล้วครับทีนี้ว่ารถคันนี้ยี่ห้ออะไรนะครับผม ก็ติดเป็นโตโยต้าเลย ก็เหมือนกับคันเล็กนะครับ เจ้าโตโยต้าบิสซาดผมเขาก็คิดว่าเป็นซูซูกินะครับ สุดยอดนะครับหล่อเกินตัวจริงนะครับผม ออกแบบจนหล่อจนเกินตัวจริง สวัสดีครับช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวครับผม วันนี้นะครับผมจะพาเจ้า Toyota Land Cruiser FJ55 นะครับ ออกไปติดโลโก้ ช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวนะครับตัวหนังสือเราติดแล้วทีนี้ก็จะติด โลโก้นะครับ เป็นโลโก้ของผมเอง สั่งให้เขาทำนานแล้วไม่ได้ไปติดนะครับผม รถผมทุกคันผมจะติดโลโก้ของผมนะครับเพราะว่ายังไงเราก็ทำ YouTube อยู่แล้ว นะครับอย่างน้อย คนเขาเข้ามาดูก็จะได้ดูว่านี่ช่องครูใหญ่ยาวเนาะก็จะเป็นโลโก้ของเรา โอเคเดี๋ยวกำลังเดินทางครับผม ทางไป หาร้านสติกเกอร์ครับเราทำสติกเกอร์ไว้ ก็อยู่ในเมืองกันทรลักษ์นี่แหละครับไม่ไกล แล้วก็ถึงแล้วครับ มาถึงแล้วนะครับจะพา เจ้าคุณปู่โตโยต้าแลนด์ครูเซอร์นะครับมาเสริมความสวยงามนะครับเสริมความหล่อ ร้านสติกเกอร์นะครับ Triple X นะครับผมเป็นร้านดังเลยอยู่ร้านนี้นะครับ โลโก้ผมทุกตัวนะครับจะมาที่ร้านนี้เลย แล้วครับพี่น้อง นี่ติดโลโก้แล้วครับ ด้านหลังก็ โตโยต้านะครับ
ที่
ตัวนี้ก็เป็นโลโก้ของผมเองนะครับผมนี่ผู้ออกแบบ สุดยอดนะครับหล่อเกินตัวจริงนะครับผม ออกแบบจนหล่อจนเกินตัวจริง ดั้งก็ยิ่งหักก็ยิ่งเอาไปใส่ดั้งตรงนั้นเนาะ <laughs> โอเค นี่คือ เสริมเติมแต่งนะครับผม เพื่ออยากจะให้ รถคันนี้นะครับเป็นรถ YouTube เต็มรูปแบบครับผม ข้างหลังก็เป็นโตโยต้าครับผม มันขึ้นสูงไปไหม ทำไมมันไม่อยู่ตรงกลางระหว่างนี้กับนี่อ่ะ
ติดไปยังนี่
ฮะ
อ๋ออยากได้กลาง
เออมันก็ต้องกลางสิ
ได้ไม่ใช่ปัญหา
เอาใหม่เอาใหม่ มันต้องให้ระดับปรมาจารย์นั้นทำให้นะ อ่ะแก้ไขนิดนึง ช่างกำลัง ตีติดไปนิดหนึ่งนะครับมันไม่อยู่ตรงกลาง นี่กำลังวัดนะครับขนาดอยู่ ไม่ต้องมีคำตอบแล้วครับที่นี่ว่ารถคันนี้ยี่ห้ออะไรนะครับผม ก็ติดเป็นโตโยต้าเลยก็เหมือนกับคันเล็กนะครับ เจ้าโตโยต้าบิสซาดผมเขาก็คิดว่าเป็นซูซูกินะครับ จริงๆแล้วมันเป็นรถโตโยต้านะ อันนี้ก็เหมือนกันครับผม
อ๋อมันไปตามธรรมชาตินี่หว่าอันนี้มันนะใหญ่มันดึงตึง
กำลังจะเสร็จครับผม โอ้โหแหลมเลยครับทีนี้ เจ้าคุณปู โตโยต้าแลนด์ครูเซอร์ FJ55 นะครับผม รุ่นพวพตา เสริมเขี้ยวเล็บครับผม อีกสักหน่อยก็มาติดด้านนี้ครับแล้วก็จบ นี่ โอ้ยเท่เหลือเกินรถคันนี้ อันนี้ช่างมาแล้วครับผม เราจะมาติดอีกด้านข้างเนาะ มาแล้วด้านนี้แล้วครับ เดี๋ยวมันติด อย่าให้มันติดตรงนี้ นี่ โอเค ช่างนะปานีตหน่อยนะครับผม ต้องวัดนะครับให้อยู่จุดเดียวกัน มองเห็นไกลๆเลยครับทีนี้ ก็จะรู้เลยว่านี่คือช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวนะครับผม โลโก้ก็ครูใหญ่ยาวครับ ทำอย่างประณีตนะครับผม เสริมโน่นเสริมนี่ก็หล่อเข้าไปเลยครับผม แล้วคุณปูเรา สวยเลย ครับโอเคครับ จบเรียบร้อยหล่อ ครับ นี่ก็คือรถเป็นรถของ ครูใหญ่ยาวครับ เป็นรถ YouTube เต็มตัว ครับมีทั้งโลโก้ของตัวเองเนาะ ซ้ายขวาครับผม จบเลยทีนี้ ไปไหนก็จะได้รู้เลย เสร็จเรียบร้อยครับ FC ดูรอบๆรถก่อน โตโยต้าแลนด์ครูเซอร์นะครับ FJ55 รถผมชลประทานนะครับผม จบอยู่มุมนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมได้นำ รถเจ้า ปูโตโยต้าแลนด์ครูเซอร์เข้ามาติดโลโก้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ